เอารถมาลองวิ่งหน่อยย้ายตำแหน่งเสียบไมค์ย้ายตำแหน่งติดตั้งไมค์ดู เพราะลองแล้วว่าเขาก่อนเหมือนไมค์มันจ่อปากเกินพอไมค์มันจ่อปากใช่ไหมเวลาผมพูดไปเสียงมันจะอู้อี้ เหมือนคุณเอา เหมือนเอาไมค์งานวัดจ่อปากใกล้ๆอ่ะเสียงมันก็จะแบบไม่ชัดไม่คมอะไรเงี้ย ก็ลองขยับถอยออกไปหน่อยแล้วก็เอาเขาเรียกอะไรเอาเปลือกหมวกปิดมันเอาไว้ทีนี้ไอ้สายไมค์ Rode เนี่ยมันก็ชอบเขาว่ามีปัญหากันเรื่องที่ว่ามันบางนะ พับหน่อยหักพับหน่อยหักเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวลองดูถ้ามันใช้ได้ก็ให้เป็นไรปล่อยพับไว้ถ้ามันนานๆเข้าเริ่มพังก็ต้องเปลี่ยน ตามสภาพ นี่เส้นแรกนะแต่เส้นมันแพงเกินเส้นมันเกือบเส้นต้อง 2,000 ไม่อยากให้มันพังไวๆ <laughs> กูจะหาไมค์ถูกมาใช้นะมัน เคยใช้ไมค์ Saramonic ไงแล้วพอมันตัดเสียงดีนะแต่พอตัดเสียงดีมากๆเนี่ย เวลาเราขับด้วยความเร็วเสียงลมมันเยอะมันตัดเสียงลมแล้วมันตัดเสียงผมไปด้วย มันไม่ได้หายแค่เสียงลมเสียงผมมันหายไปด้วยไงประเด็น แทนที่มันจะหายเฉพาะเสียงลมเสียงผมมันไม่อยู่เสียงผมมันหายไปด้วย ก็เลยคิดว่าไม่ work ก็เลยลองไปหา Rode มาแล้วก็เจอ Rode ตัว Lavidia Go นี่แหละที่มันเป็นตัวที่ พอจะเอามาใช้ขับมอเตอร์ไซค์ได้แล้วไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรนะมันเป็นสายสองเขาเรียกว่า TRS ที่เป็นสองเขาเรียกสองเขี้ยว แต่ถ้าเป็น TRRS มันจะเป็น3เขี้ยวที่มันต่อมือถือนะแล้วมันก็ต้องมีสายแปลงระยงระยางอยู่แต่เห็นยูทูบเบอร์หลายคนเขาใช้แบบที่มันเป็น3ต่อแล้วเขาก็แปลงเอานะ ไม่แน่ใจว่ามันมีข้อดีกว่าหรือเปล่าที่มันอาจจะเสียงดีกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวยังไง ถ้ามีปัญญาว่าจะซื้อเส้นหนึ่งมาลอง compare กันดูว่ามันต่างกันขนาดไหนแล้วก็เอาไว้ใช้งานกับโทรศัพท์มือถือด้วยเพราะยังไงตัว iPhone เองมันก็มีหัวใช้หัวแปลงออกมาจาก Lightning เป็นสามเขาเรียกอะไร เป็นสองเป็นสามขีดอยู่แล้วเพื่อให้มัน ทั้งไมค์ทั้งอะไรเนาะ ก็จะได้ใช้ได้สองอย่าง ก็ถือว่าลงทุนเยอะไปเกินยังไม่มีรายรับเข้ามาเลย <laughs> แล้วของนี้มันก็ต้องทำไปเรื่อยครับเอาสนุกสนานด้วยแล้วก็ วันหนึ่งเผื่อมันเป็นรายรับให้เราได้จริงๆก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วไงทำอันนี้เป็นอาชีพหลักแล้วเป็นอาชีพประจำลองทำเป็นยูทูบเบอร์ดู ลองทำคลิปนั่นนี่ดูเผื่อมีคนดู เผื่อมันจะมี income เล็กๆกับเขาบ้างดีก็อยู่เฉยๆเพราะแฟนผมมันช่วยหาเงินอย่างเดียวผมก็ไม่ได้ทำอะไรว่างๆก็ทำคลิป YouTube ทำอะไรแทนเขาไป ทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์นิดนึง ดีก็อยู่เฉยๆนะ ตลาดคนเยอะนะ นี่ขนาดโควิดรุนแรงนะคนเต็มตลาดเลยผมไม่กล้าแวะนะเดี๋ยวไปเซเว่นดีกว่า โอ้ขับช้าๆเกงขาสั้นนี่บอกเลยว่าร้อนขา ร้อนขาเป็นที่สุด ไปไหนครับคุณ ร้อนจ้า ผมลองดูความเร็วลมนะสัก80 90 100ถ้าเกิดมันพูดแล้วคุณฟังรู้เรื่องอะแบบไม่ต้อง เอี้ยวหูมากไม่ต้องเพิ่มเสียงขึ้นแล้วก็ ฟังผมพูดชัดๆคำถือว่าสำเร็จนะถือว่าไมค์มันจัดการตัวมันได้นะ เพราะว่าถ้าขับเกิน120ไปผมก็ไม่ค่อยอยากพูดแล้วมันเสียสมาธิขับเร็วๆแล้วก็อยากอยู่เงียบๆให้เห็นรถเห็นทางข้างหน้าถ้าเราจดจ่ออยู่กับการพูดความเร็วสูงมันก็อันตรายพอสมควรอยู่ ไปเซเว่นแป๊บ กลับแล้วเดี๋ยวลองดูแบบเปิด windshield นะผมจะไม่ปิดได้ตัวบังลมข้างหน้าลองดูว่าเสียงไมค์มันเป็นยังไง โอ้ผมยัดเข้าไปในตัวนวมมันอาจจะเก็บเสียงลมได้พอสมควรหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกัน เสียงลมชัดป่ะ ถ้าผมพูดแล้วฟังรู้เรื่องแสดงว่าเสียงลมมันไม่ได้รำคาญอะไรมากถ้าผมพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องผมควรปิด windshield ขับ นี่เป็นการทดสอบเสียงนะถ้าเกิดใคร รบกวนหน่อยมองผมอาจจะฟังรู้เรื่องคนเดียวก็ได้แล้วคุณอาจจะเม้นให้ผมหน่อยก็ได้ว่า อาการเป็นยังไงอาการไม่ดีบอกผมด้วยนะขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมปิด windshield ดีกว่าเสียงผมมันน่าจะดังแหละ เขาปิด windshield ลงเนี่ยอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่า ตัวหมวกโชเอเองพอปิด windshield แล้วเสียงลมมันก็หายไปเยอะ เงียบนะเงียบกว่ารู้สึกว่าเงียบกว่าอะไรอีก ไอ RX7 อะไรอ่ะ ไม่ใช่ X7 มันรถน้ำมันรถยนต์นะ รุ่นหมวกอะไรอีกผมจำรุ่นไม่ได้อะไรนะ รถเยอะรถเยอะโอ้โหตลาดคนเต็มเลยโอ้ย ระวังนะใส่หน้ากากโอ้ใส่กันทุกคน ดีมาก อ่ะอันนี้วิ่งด้วยความเร็วดู70 70ฟังรู้เรื่องไหม ลอง100เส้นนี้พอ100ได้ไหม120ดู ถ้าฟังรู้เรื่องอยู่เปล่าถ้าฟังรู้เรื่องอยู่ ก็แสดงว่าใช้ได้ <laughs> พอทางโค้งอันตราย ไม่สามารถเข้าด้วยความเร็วสูงได้ มันมีทรายด้วยไงบางที โอ้ ตรงนี้เทได้นิดหน่อย ใส่ขาสั้นขับก็ไม่มั่นใจอยู่นะถุงมือก็ไม่ได้ใส่ เพราะถุงมือไม่ได้ใส่บางทีก็แบบเสียวๆเปิดสไลด์ไปเอามือธรรมดารับนี่แสบไปหาเลย เคยกิ้งอยู่แล้วถุงมือมีมันก็ช่วยได้พอสมควรนะแค่ทำข้างในแต่ว่าผิวหนังเราไม่รับไม่กระทบกระเทือนไม่ถลอกอะไรเลย ก็ใช้ได้อยู่ถุงมือก็มันก็เป็นอะไรที่สมควรใส่นะจริงๆแล้วใส่ก็คือขับมอเตอร์ไซค์ก็ถุงมือกับเสื้อกาดแล้วก็พวกถ้ามีกางเกงกาดได้ยิ่งดีนะพวกเข่าพวกขาเราเนี่ย น้อยมันก็แค่ช้ำๆอ่ะมันก็ไม่ถึงขั้นแบบถลอกปอกเปิกอ่ะถ้าไม่ได้ขับเร็วๆนะ ถ้าวิ่งกัน200-300ยังไงมันก็เละ สัก110 120เนี่ยก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะ ล้มนี่แถวๆ60-70เนี่ย มัน save คุณได้แน่ๆแล้วก็หมวกกันน็อกก็ส่วนสำคัญนะใช้หมวกดีหน่อยที่แบบ คือบางทีอ่ะชอบหมวกทรงสวยๆก็ซื้อที่มันเป็นยี่ห้อนั้นไงแต่ว่าอาจจะซื้อตัวไม่แพงก็ได้ มันก็คุณภาพดีกว่าพวกที่ทำเลียนแบบทรงยี่ห้ออื่นแล้วแบบ ทำมันไม่ได้ดีแค่เอาทรงให้เหมือนเขาแต่ว่าคุณภาพมันไม่ได้อะไรไม่เอา อย่างเริ่มต้นอย่างบิวมาล่าอย่างเรียวตัวที่มันเริ่มต้นสัก2-3,000หน่อยผมว่า ก็เป็นแบรนด์แท้อย่างไรมันก็ทำมีมาตรฐานหน่อยอะไรเงี้ย ดีกว่าไปเล่นหมวกกับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าทรงสวยทรงเหมือนหมวกแพงเอาติ๊กเกอร์แปะงั้นมันก็อันตรายบางทีมันก็แบบ ไม่คุ้มค่าชีวิตคุณอะ หมวกใบไม่กี่ตังค์เอาไปซื้อหมวกที่มันมีคุณภาพดีกว่าแล้วก็ ปลอดภัยดีกว่าส่วนเรื่องความสวยอะ ไว้ทีหลังค่อยแต่งเอาก็ได้หรือว่าไว้เจ็บๆจะซื้อดีๆค่อยว่ากันไปหรือว่ายอมเจ็บตัวหนักๆทีเดียวเลยมันก็จะจบ ก็จะไม่ต้องแบบ อะไรมาก แต่จริงๆก็แล้วแต่ชอบนะไม่ได้ว่ากันอยากใส่ก็ใส่แต่ว่าผมว่ามันไม่คุ้มชีวิต เพราะผมเคยเห็นอยู่หมวกแบบแบรนด์แบบ ค่อยๆดีอะไรอย่างเงี้ย เวลามันลงพื้นไปมันแตก มันไม่ได้รับมันไม่ได้ absorb damage ได้เหมือนหมวกดีๆอย่างที่เขาเรียกมาตรฐานอะไรพวกนี้ เดี๋ยวนี้หมวก ราคาไม่กี่ไม่พัน 2,000 3,000ก็เริ่มมีหลายแบรนด์นั้นได้มาตรฐานนะแค่อาจจะทรงไม่ได้สวยแต่ว่าของมีคุณภาพอ่ะมันไม่จำเป็นต้องสวยเสมอไปบางที อะไรนะ หวานเป็นลมขมเป็นยาวะ <laughs> ลองดู โอเคถึงแล้วเดี๋ยวลองทดสอบเสียงเดี๋ยวผมขอทดสอบเสียงดีกว่า เป็นยังไงคอมเมนต์บอกเลยนะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับถ้าคลิปนี้มันไม่มีอะไรก็ขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> ครับ